สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆ มาฝากมาต้อนครับ ก้อยเครื่องในรวมครับผม มื้อนี้เฮาได้ตับมาสดๆ ครับท่านผู้ชม ดูนะ เหลี่ยมผาบๆ เลยครับ ตับครับ อันบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่เลย ตับหย่อนอยู่ข้างหลังครับ นี่ครับ เอาตับหย่อนมาก้อยเลย เนี่ย ครับผม เอานี่ไปพักไว้ก่อน สำหรับผู้มักซอยจุ จุตงจุตับ น้ำตก อีหยังก็ตับหวาน จุตับ ได้เบิดครับ ก้อยตับก็ได้ครับ ได้ตับแล้ว ส่วนต่อไปครับ ชิ้นส่วนต่อไป คันแทนาครับ นี่เด้อครับ สาเหตุที่เพิ่นเอิ้นคันแทนานี่ หน้าตามันคล้ายๆ กันกับคันแทเลย นี่ครับ อันนี้ก็สิจำลองว่าเป็นไฮ่นาเนี่ย อันนี้ป่าหญ้าป่าข้าว ระหว่างกลางมันก็มีคูคั่นเป็นคูคันแทนาครับ คือกันเลยกับอยู่ไฮ่นานำท่งนำท่าเฮา คล้ายๆ กันแบบนั้นเลย เอา มื้อนี้สิเฉือนออกมาครับ เอาแต่คันแทไปใส่ก้อยนะครับ เอา บ่ต้องหลาย ประมาณนี้ สดๆ กันเลยนะครับเด้อ เนื้อรอบเช้าครับ รอบนี้ครับ อันนี้เป็นดอกจอกครับ ดอกจอกมันก็อยู่ชิ้นส่วนเดียวกันกับคันแทกับไฮ่นาเนี่ยครับ เป็นอันเดียวกันนะครับเนาะ เพียงแต่ว่าส่วนปลาย ส่วนอุ้งข้างล่างมันนี่ก็สิเป็นดอกพวกฮาง มันก็สิห่างออกมาเป็นดอกจอกครับ คือจั่งผักอีจอกบ้านเฮาอะนะ คือจั่งฮางเผิ้งอะครับ นี่ครับ ปาดเอาเลย เอามันส่วนนี้ครับ มันจั่งกรึบดี นี่ส่วนนี้คู่ๆ จักหน่อยนี่ ใส่ไปด้วยกันครับ ส่วนต่อไป 30 กีบครับผม นี่ครับ สดๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเอาเลือกเอาหม่องขอบๆ มันนี่ครับ มันจั่งมีความหนานะครับเนาะ มันก็สิกรุบๆ จักหน่อย ปาดมาเลยครับ นี่ ส่วนพวกนี้เฮาจ่งไว้แต่ให้เขาเจ้าซอยจุเอาไปพันตงพันตับอิหยังครับ เบิ่ง 30 กีบที่ดี 30 กีบที่สดนะครับเด้อ เฮาเอานิ้วรูดจั่งซี้มันต้องบ่ถลอกครับ นี่ครับ ของสดครับ เฮาบ่ใส่แบบไอ้ตัวฟอกขาวเด้ แล้วก็บ่ใส่ของข้ามมื้อข้ามคืนอิหยังบ่ใส่เลยครับ นี่ครับ สดๆ ลงมาใหม่ๆ ครับ นี่ครับ เครื่องในสด เอามือรูดจั่งซี้ครับ บ่ถลอกเลยครับ นี่ครับ เอานิ้วรูดจั่งซี้ แบบนี้เลย พวกนี้คือกัน รูดครับ บ่ถลอกครับ เนี่ย ส่วนต่อไปไข่หลังครับ หรือว่าไตงัวนะครับเนาะ นี่ครับ มาเลย เอา อย่างละเล็กละน้อยครับ ตามด้วยหัวใจครับผม เฮ็ดอิหยังต้องใส่ใจไปนำ มันว่ายังสิออกมาดีนะครับ ประมาณนี้ อ้าว ร่วมมิตรสะกิดใจกันเลยทีเดียวครับ ส่วนพวกนี้ใส่บ่ได้เด้อ สิเอาไปเฮ็ดต้มครับ พวกนี้สิเอาไปเฮ็ดต้ม นี่ครับ พวกปอด พวกม้าม พวกหยังนี่ครับ หลอดลมอิหยังนี่ ใส่ต้มเนาะครับเนาะ เอาแบบโคโลเคเลแน่หน่อย สะมกสะใจกันเลย สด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  ชึบชึบ หั่นไปเลยนะครับนะ หลายท่านหลายคนสงสัยว่าเขียงใหญ่จั่งซี้ล้างจั่งใด ยามมื้อแลงนะครับเนาะ หลังเลิกงานก็สิขูดก่อนครับ อยู่ร้านก็สิมีกบไฟฟ้าอันหนึ่งนะครับเนาะ กบชาร์จแบตเตอรี่ไว้ถ้าขูดหน้าเขียงโดยเฉพาะเลยครับ พอเราใส่มันออกแล้วก็เอาใส่ฝอยขัดหม้อมาขัด ฝอยขัดหม้อมาขัด ขัดแล้วก็ล้างออก ล้างออก เช็ดแห้ง เช็ดแห้งแล้วไฟเป่า ไฟเป่าแล้วก็ผ้าคลุมไว้นะครับนะ วิธีทำความสะอาดเขียงใหญ่ๆ จั่งซี้บ่สามารถยกออกไปล้างข้างนอกหรือว่าเอาไปตากแดดได้นะครับ เพราะเราใส่ต้นบักขามทั้งต้นมันมาเลย เขียงใหญ่สะใจ โอ้ ตับสดดีครับ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ เลือดยังซิบๆ อยู่เลยพุ้นน่ะ โคโลเคเลจั่งซี้เลย นี่ครับ เขียงเฮา บักใหญ่เลย นี่มีบักกอดอพร้อม <laughs> คัดมาเลือกมาแต่กกมาเลยครับรุ่นนี้ ได้ครบทุกส่วนทุกสัตว์แล้วก็เอาไปปรุงรสเถอะครับบาดนี้ อึ๊บ ลงหม้อเลย ใส่ใบมะกรูดซอยนำครับ เครื่องในมันอาจสิมีกลิ่นเฉพาะตัวแหน่จักหน่อย ใส่ใบมะกรูดลงไป เอากลิ่นหอมเข้าไปสู่ ใส่เลยไปครับ ผงนัวครับผม บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ครับ ซอยถี่ดีดองครับ ขมจนย่างเด้าครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปในเพจได้เลยครับเด้อ นี่ครับ น้ำปลาครับ โคเล่ให้เข้ากันครับบัดนี้นี่ เอาให้ผงชูรสละลายนะครับเนาะ เซาดังโคกคากโคกคาก มันบ่มีรสชาติในตัว แต่ว่ามันพอไปรวมกับเครื่องปรุงอย่างอื่นแล้ว มันเฮ็ดให้มันกลมกล่อมลงตัวได้ดีครับ โฆษณาเข้าได้นะครับเด้อ แล้วสิบอกว่ายี่ห้อหยังติ <laughs> นี่เลย เอา เซาโคกคากแล้ว ใส่พริกเลยครับบัดนี้ ต้องใส่จัดๆ จักหน่อยครับ อยู่ร้านก็สิเป็นอาหารเน้นเผ็ดกับขมนะครับเด้อ รสชาติสิจัดจ้านครับผม หนักเผ็ดหนักขมครับ แล้วก็เฮ็ดสดใหม่จานต่อจานครับ อาจต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้หั่น บ่ได้สับ บ่ได้ซอยไว้เนาะครับเนาะ อยากให้ท่านผู้ชม อยากให้ลูกค้าที่มาร้านได้สัมผัสถึงความแซ่บแบบเข้าถึงแก่นอีหลีครับ คันสับคันซอยไว้เลือดไหลออก เซาแซ่บจ้อย นี่นะครับ เอาเป็นโตเป็นตอนจั่งซี้ก็สั่งมาก็จะหั่นใส่ให้เลยครับ นี่เลยครับ อุ้ย จัดจ้านแท้แน่นอนนี่ เผ็ดๆ ขมๆ ตามด้วยใส่หอมครับบัดนี้ บึ้มลงไป เอาแต่หอมบัวนะครับเนาะ แต่ใบมันพร้อม หัวมันก็บ่ใส่ บ่ต้องการรสหวานครับ ต้องการแค่สีเขียวมาตัด นี่ครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ก้อยเครื่องในรวมมิตรครับผม นี่ครับ บอกเลยว่าช้าหน่อยอร่อยแน่นอนครับผม ยิ่งพวกเมนูที่มันเป็นแจ่วฮ้อนนะครับเนาะ น่องลายนี่แฮ่งหั่นยากครับผม อยู่ร้านก็บ่ได้หั่นไว้คือกันนะครับเด้อ แจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มนี่ก็คือลูกค้าสั่งก็จั่งหั่นเนาะครับเนาะ เพื่อให้ได้ประสบการณ์ความแปลกใหม่ครับ ที่บ่แม่นแบบเนื้อสไลด์แช่แข็งถิ่มไว้ หรือว่าเนื้อที่มันเป็นแบบหั่นถิ่มไว้ มันสิไหม้ครับผม มันสิคายเลือดคายหยังมันแล้วมันบ่แซ่บ อยากให้มาลองเนื้อสดๆหวานๆครับผม อาจต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ นี่เลยครับ ก้อยเครื่องในรวมแซ่บๆครับผม อยู่ทางร้านมีครัวทั้งครัวเย็นและครัวร้อนข้างล่างนะครับเนาะ มีพ่อครัวแม่ครัวหลายแผนกเฮ็ดซอยกัน บางเทื่อลูกค้าเข้ามาพร้อมกันสามสี่เจ้า เมนูอาหารถูกส่งไปหาพ่อครัวแม่ครัวแต่ละแผนก อาจสิมีบางโต๊ะมา เอาคือมาก่อนคือได้ก่อน บางเทื่อหาลางเทื่อเพิ่นสั่งมาก่อน หาลางเทื่อเพิ่นจองมาไว้ แล้วก็หาลางเทื่อเป็นเมนูที่เฮ็ดโดยบ่ใช้เวลาหลาย บางเมนูของเฮาเอาไปเฮ็ดก่อนแต่ว่าแล้วลุนก็มีครับผม อย่างเช่นแจ่วฮ้อนนี่ยกตัวอย่างเลย น่องลายนี่หั่นยากครับ หั่นสด มันเป็นเนื้อสด มันนุ่ม มันเด้ง มันพลิกไปพลิกมาครับ พลิกหนีมีดหนีเขียงครับผม บ่คือพวกน่องลายที่เขาแช่แข็งมาไว้ มันสามารถปาดบางๆ หั่นบางๆ ชึงๆๆ ไปเลยได้เลย คันหั่นเตรียมไว้ มันก็สิสีซีด สีบ่งาม เลือดไหลออก ความหวานเบิด เบิดความหอมความนัว อย่าว่ากันเด้อ ช้าแหน่จักหน่อย อร่อยอีหลีครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ คลิปนี้สำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจกันแหน่เด้อครับเด้อ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาลองลิ้มชิมรสอาหารแซ่บๆถึงๆจั่งซี้ ก็เรียนเชิญนะครับ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ทั้งสองสาขาครับผม สาขาแรกอยู่พิกัดเก่า อำเภอหนองหาน บ้านหนองสองห้องครับผม ร้านใหม่ที่เฮามาเปิดกำลังถ่ายทำคลิปนี้อยู่นี่ครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับเนาะ ถ้าเฮามาจากทางอำเภอหนองหานหรือมาจากทางสกลเนาะครับเนาะ สิมุ่งหน้าเข้าเมือง มันอยู่ริมถนนอุดรสกล อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ มันสิอยู่ก่อนถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซี หรือว่าสี่แยกใหญ่ก่อนสิเข้าเมืองนี่ครับ อยู่ตรงข้ามกันกับปั๊ม ปตท. พอดีเลยครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมจนฮอดนาทีนี้ แล้วเฮามาเจอมาพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปลุน คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ก้อยเครื่องในรวมมิตรครับ เผ็ดๆ ขมๆ